จักรวาลกำลังเคลียร์ทางให้คุณได้พบเจอกับอะไรขออภัยบอกทีนะคะ คุณที่เข้ามาดูคลิปนี้นะคะ จักรวาลกำลังเคลียร์ทางให้คุณได้พบเจอกับอะไรนะคะ จักรวาลกำลังเคลียร์ทางให้คุณได้พบเจอกับอะไร การเงินสิ่งที่คุณรอคอยผลลัพธ์นะคะ สิ่งที่คุณลงแรงลงใจ ไปก่อนหน้านี้สิ่งที่คุณทำนั่นเองนะคะกำลังจะออกดอกออกผลให้กับคุณ คุณกำลังจะเก็บเกี่ยวผลลัพธ์นั้นได้นะคะ หน้าที่การงานนะคะ การประสบความสำเร็จงานที่คุณทำความตั้งใจของคุณนั่นเอง สวรรค์จักรวาลกำลังเคลียร์ทางให้คุณนะคะ อาจจะได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง หน้าที่การงานสูงขึ้น หรือว่าอาจจะเป็นเงินเดือนที่เยอะขึ้นมากกว่าเดิมนะคะ การเงินอาจจะดีขึ้น หรือบางทีบางคนอาจจะได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งได้โบนัสนั่นเองนะคะ